โอ้ยเอาดีๆเอาใหม่ลาน้อยออก เซเว่นเอาดีๆสิอีกรอบหนึ่งลาน้อยออก เอาเซเว่นเป็น เดี๋ยวเซเว่นมาหลับตาตรงนี้มาหลับตาตรงนี้เซเว่นมาหลับตาตรงนี้
รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะกับทุกเพศทุกวัย จัดทำขึ้นเพื่อสร้างความบันเทิงและเสียงหัวเราะ ผู้ใหญ่ดูได้ เด็กๆควรดู
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่น EF
อีแอบค่ะวันนี้เรามี
แขกรับเชิญคือพี่ตันจับหนึ่งไว้
มา เราจะลาน้อยออกใครเป็นคนหา
เอา
มีแค่ความกับหงายนะโอเค โอ้ยเอาดีๆเอาใหม่ลาน้อยออก เซเว่นเอาดีๆสิอีกรอบหนึ่งลาน้อยออก เอาเซเว่นเป็น เดี๋ยวเซเว่นมาหลับตาตรงนี้มาหลับตาตรงนี้เซเว่นมาหลับตาตรงนี้ มาทุกคนอย่าเตรียมแอบนะเซเว่น เซเว่นมาปิดตามานี่เซเว่นมาตรงนี้ มาหันหน้ามาหานินทุกคนนะเซเว่นนับ
หนึ่งเอา
ไปทุกคนไปแอบได้
หนึ่งสองสาม
ยังนับ1 ถึง 20 1 2
หนึ่งสองสามสี่
3 4
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 8
5 6 7 8 9 10 11
10
12 13
ไปแล้
14
วเจ็บแผล
15 16
6
17
7
18 19 20เอาไปหา ไป หา ไหน ไหน ฟองใครฟองพี่เนยเจอพี่เนยละคนหนึ่ง ฟองพี่ตัน พี่เนยหยุดเอาเหลืออีกคนหนึ่งเหลืออีกคนหนึ่ง หาดิหา ห้ามบอก แน่ ความเจนพี่เนยเป็น
1 2 3 4 5 6 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
20เอา ทำไมไม่แอบกันเล่า เอาไปแอบเร็ว
7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20
ไปเจอใครก่อน ไปเจอใครก่อน พี่ตารองเท้าไปไหน กระตารองเท้าล่ะ ใส่รองเท้าลูกอะไรทิมอ่ะ น้ำทิม อ้าวใครเป็นคำจีนเป็นมา เดี๋ยวใหม่3 4เริ่ม
สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบาย ช่อง
โอ๊ยเจ็บ เลย คำจีน
วันนี้ออกกำลังกายโป๊เลย
เอากำลังยืนข้างๆกันสิคะ
เนี่ยเป็นอะไร
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ